เป็นกระแสได้ดีเหลือเกินเมื่อสื่อจอมเต้าข่าวจากเกาะอังกฤษอย่างเดอะซันปั่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามคว้าตัวลีโอเนล Messi ดาวยิงซูเปอร์สตาร์แห่งค่ายบาร์เซโลนาที่ส่อแววแตกหักกับสโมสรด้วยเรื่องประเด็นเอริก อาบิดาลผู้อำนวยการกีฬาที่ดันไปแฉว่านักเตะดูจะเล่นไล่โค้ชเอเนสโต บาเบเดในขณะที่เดลี่เมลสื่ออีกฉบับของแดนผู้ดีก็ไม่ยอมน้อยหน้าระบุข้อมูลชัดว่าแมนซิตี้ทีมมหาเศรษฐีก็พร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อไปดึง Messi มาอยู่กับทีมถึงแม้ว่าความพยายามเคยกลายเป็นศูนย์มาแล้วเมื่อครั้งสมัยหลายปีก่อนหน้านี้เชื่อว่าแฟนบอลพอเห็นข่าวนี้โดยเฉพาะเดอะซันก็คงต้องร้องอุทานในใจว่าพ่อมึงสิไอ้บ้าแต่ทุกอย่างมันมักจะมีเหตุผลในตัวของมันเองอยู่เสมอครับและเรื่องราวเหล่านี้ถูกหยิบยกขึ้นมาซึ่งเป็นข้อลบล้างว่าเราอาจจะเห็นลีโอเนล Messi บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นได้ เริ่มจากข้อแรกเขาแตกคอกับบอร์ดบริหารอย่างที่เกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่ามันเป็นกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเมื่อเอริก อาบิดาลได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีนักเตะหลายคนของบาร์เซโลนาไม่แฮปปี้กับบาเบเด้และก็ยังไม่ทุ่มเทเต็มที่เท่าที่ควรซึ่งทำเอา Messi ตอบกลับแบบดุเดือดว่าถ้าจะโทษนักเตะก็ควรเอ่ยชื่อไปเลยไม่ใช่เอามาทิ้งขี้เอาไว้และให้ทุกคนมีมลทินติดตัวแบบนี้นั่นแหละครับด้วยปัญหาต่างๆที่ Messi เคยเจอมาทั้งเรื่องของภาษีและมามีปัญหากับรุ่นพี่อีกแถมรุ่นพี่ก็เป็นบอร์ดบริหารนะสื่ออังกฤษมันก็เลยตีข่าวว่าอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้ลีโอเนล Messi ตัดสินใจอำลาบาร์เซโลนาและย้ายมาค้าแข่งที่อังกฤษแทนครับ 2. สัญญาจะหมดปีหน้าหลังจากที่สื่ออังกฤษเล่นประเด็นชัดเจนนะครับว่า Messi อาจจะแตกคอกับบอร์ดบริหารแล้วเรื่องของสัญญาค้าแข่งคือเรื่องราวที่ต่อมาและก็เอามาจี้จุดว่า Messi อาจจะคิดย้ายออกจากบาร์ซ่าเพราะสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีทีท่าว่าจะเซ็นเมื่อ Messi ไม่คิดต่อสัญญาทุกทีมที่พร้อมจะคว้าตัว Messi ก็มีกำลังจ่ายอยู่แล้วโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาขณะที่ปีศาจแดงแมนยูเห็นฟอร์มออกทะเลแบบนี้แต่เรื่องการเงินก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าพร้อมเปย์แน่นอนถ้า Messi มีใจ 3. สนิทสนมกับเป๊ปและบอร์ดบริหารเรือใบสีฟ้า การจะลืออะไรขึ้นมาสักอย่างมันจะต้องมีที่มาที่ไปซึ่งแน่นอนแหละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ Messi มันมีโอกาสความเป็นไปได้มากสุดจากเรื่องราวหลายทางทั้งเรื่องเงินที่พร้อมเปย์ไม่อั้นซึ่งสำคัญกว่านั้นคือเรื่องของความสัมพันธ์เนื่องจาก Messi ยังคงคิดถึงการทำงานกับเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือใหญ่ของเรือใบสีฟ้าทั้งคู่เคยจับมือสร้างความยิ่งใหญ่มาร่วมกันสมัยอยู่กับบาร์ซ่าโดยเฉพาะการกวาด6แชมป์ไปในปี 2009 ซึ่งผลงานมันก็ยังถูกกล่าวขานมาถึงทุกวันนี้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ Messi ยังคงมีความสนิทสนมกับเฟรานโซเรโนกับซิกิเบกิริสไตสองผู้บริหารระดับสูงของแมนซิตี้อีกด้วยเท่ากับว่าเรื่องของเส้นสายไม่ต้องห่วงถ้าเกิด Messi อยากอำลาบาร์ซ่าจริงๆยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมอ้าแขนรับแน่นอน สิ่งสุดท้ายหาความท้าทายบั้นปลายอาชีพด้วยความที่ Messi อยู่กับสโมสรบาร์เซโลนามาทั้งชีวิตไม่ได้มีโอกาสไปค้าแข่งอย่างลีกอื่นเหมือนกับที่ Ronaldo ดาวเตะโปรตุเกสประสบความสำเร็จกับทั้งแมนยูเรอัลมาดริดและยูเว่ทำให้สื่ออังกฤษหยิบยกประเด็นขึ้นมาเป็นหัวเรื่องสำคัญกับการที่ Messi จะหาความท้าทายใหม่ๆหลายๆครั้ง Messi รำลึกกับการได้ไปแขวนสตั๊ดกับนีเวลโอบอยอะคาเดมี่แรกที่ Messi ไปฝึกตั้งไข่วิชาลูกหนังแต่กระนั้นด้วยฟอร์มของ Messi ที่ไม่ได้ตกลงไปตามอายุของเขาที่มากขึ้นการไปเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษน่าจะเป็นความท้าทายที่แฟนบอลทั่วโลกอยากจะเห็น ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง 3 ข้อที่กล่าวมาก่อนหน้านี้มันก็ต้องเกิดขึ้นด้วยเพราะเรื่องเงินส่วนตัวไม่ใช่ประเด็นสำคัญอีกต่อไปแล้วมันขึ้นอยู่กับความสบายใจของ Messi คนเดียวล้วนๆว่าจะเลือกเส้นทางลูกหนังของตัวเองต่อไปอย่างไรและแฟนขอบสนามแฟนบาร์ซ่าและแฟน Messi ล่ะครับคิดว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะตัดสินใจแบบไหนและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ